ดีครับทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องโตเกมมี่อีกแล้วนะครับตอนนี้นะผมก็ได้สัญญากับทุกคนไปแล้วว่าผมจะแจกรหัสวันพันแมนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็ทำการแจกรหัสวันพันแมนนะครับโดยรหัสนะครับจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับแต่ว่าคนที่จะเห็นนะครับต้องกดติดตามเท่านั้นนะครับถ้าไม่กดติดตามเนี่ยไม่เห็นแน่นอนนะครับผมแล้วก็นะครับรหัสนี้นะครับมันก็จะมีคำบรรยายนะครับขึ้นตรงคลิปนี้เลยนะมันจะขึ้นมาประมาณแว็บหนึ่งนะครับให้ทุกคนดูกันได้เลยนะครับว่าเพราะว่าอันนั้นน่ะคือรหัส2ชั้นนะผมเพราะว่าถ้าจะเปลี่ยนได้เนี่ยต้องใช้รหัส2ชั้นนะครับผมใครที่เข้าไม่เป็นทักถามได้เลยครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะดูคลิปไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมีขึ้นมานะครับผม ดูไปสักพักหนึ่งได้เลยนะครับผม ถ้าผมสุ่มของทองเนี่ยแล้วผมได้ของโจมตีความเร็วเนี่ยผมก็จะทำการแจกนะครับแจกอีกเพราะว่าผมอยากได้โจมตีความเร็วมากๆโอเคนะครับทุกคนไปดูว่าผมจะได้อะไร3 2 1กดภาษาน โอ้โหลำลองไม่หวังครับ เรียบร้อย โจมตี HP เปอร์เซ็นต์ร้อยดูไว้ให้ดีๆนะครับพินอาจจะขึ้นมาตอนไหนก็ได้นะผมไม่รู้นะครับ โอเคดูไปก่อน นะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับกะจะมาแจกเฉยๆแล้วก็ Robux นะครับที่ผมจะแจกฟรีเนี่ยมีคลิปแจกแน่นอนครับรอดูไว้เลยถ้ามีผู้ติดตามถึง15คนเมื่อไหร่นะผมแจกแน่นอนนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมก็ขอตัวนะครับลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะเดี๋ยวไม่เห็นรหัสนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ